สวัสดีค่ะทุกท่าน ปอแดง ชาแนลพามาชมบ้านตุ๊กตาน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เป็นภาพถ่ายในตอนกลางคืนนะคะใกล้สิค่ำประมาณทุ่มหนึ่งนะคะสวยงามมากๆค่ะ นี่ก็เป็นการถ่ายนะคะตอนเช้านะคะ ตอนกลางเว็น ถ่ายคุณศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะ ที่สร้างบ้านน้องอิงคุยกับน้องอิงว่าสิติดแอร์บ่ว่าซั่นน้องอิงว่าน้องอิงบ่นอนแอร์บ่มักนอนแอร์ว่าซั่นเอาแต่พัดลมตัวเดียวก็พอเนาะว่าซั่น น้องบ่มักแอร์ค่ะทุกท่านนี่พามาเบิ่งการติดตั้งผ้าม่านนะคะ ติดผ้าม่าน นะคะ ร้านไอเดียผ้าม่าน มาติดนะคะ ติดฟรีค่ะทุกท่าน ติดฟรี ผ้าม่านสวยค่ะลายตาไก่ งามค่ะงามติดฟรีเลยบ่คิดค่ามูลค่าใดๆทั้งสิ้นเลย ใจดีมากๆเลยนะคะ เป็นสีโอรสเป็นบอกค่ะทุกท่านสีโอรส ฝาผนังของห้องตุ๊กตาก็ เป็นสีออก ฟ้าๆจักหน่อยเนาะมันบอกค่ะทุกท่าน สวยงามมากค่ะทุกท่านงามงามงามสวย สวยเป็น เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นตัดเย็บเองเลยค่ะใครสนใจเพิ่นก็บอกเบอร์โทรอยู่นะคะในไปเบิ่งในอันช่องของคุณศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับราคากันเองว่าซั่นราคาย่อมเยาเพิ่นมาติดตั้งให้น้องอุ๋งอิ๋งติดฟรีเลยค่ะทุกท่าน แล้วต่อไปก็สิมีมุงลวดเหล็กดัดนะคะ มาให้ฟรีอีกคือกัน ติดฟรีอีก ดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งหลายค่ะมีแต่คนฮักน้องหลายแพงน้องหลายหยังก็มีแต่ให้มาฟรีฟรีเบิดบ่คิดมูลค่าบ่คิดค่าบริการเลยบ่เอาเงินจักบาทเลยมีแต่ฟรีนะคะบ่ว่า ตอกเสาเข็มเสา30ต้นก็ฟรีค่ะทุกท่าน เจาะน้ำบาดาลก็ฟรีนะคะ มาติดผ้าม่านเนี่ยก็ฟรีอีกนะคะ แล้วสิมีเหล็กดัดมุงลวดอีกก็สิฟรีอีกแม้แต่แอร์นะคะแอร์ก็สิมาติดตั้งให้ฟรีคือกันแต่ปรากฏว่าน้องอุ๋งอิ๋งว่าบ่มักนอนห้องแอร์ว่าซั่นน้องบ่ชอบนอนห้องแอร์เพราะน้องเป็น โรคหอบหืดเนาะหอบหืดสิบ่ค่อยมักแอร์มักความเย็นปานใดแต่ว่าต่อไปติดไว้โลดอีหล่าเอ้ยติดไว้โลดค่ะมีคนมาให้ติดไว้โลดติดไว้เผื่อไว้หั้นอีหล่าตอนนี้ยังบ่มักแอร์บ่ชอบแอร์ต่อไปอีหล่าก็สิชินเองนะคะเอาไว้เวลาแขกคนมา บ่เปิดก็บ่เป็นหยังแขกคนมานอนพักนอนหยังก็สิเปิดให้เขาเจ้า ได้เย็นๆเวลาอากาศร้อนๆเนาะนะคะติดไว้โลดนะคะถ้าเราบ่ต้องการเปิดเราก็บ่ต้องเปิดอีหล่าติดโลดมีคนติดให้อีหล่าติดโลดนะคะ เดี๋ยวก็สิมีมาติดให้คือเก่านั่นล่ะค่ะเพราะมันก็จำเป็นนะคะจำเป็นอยู่เปิดอ่อนๆก็ได้อีหล่าเปิดอ่อนๆ25 26ก็ได้อ่อนๆบ่ต้องเปิดแอร์บ่ต้องแรงก็ได้แล้วก็สิชินเองค่ะชินเองใหม่ๆก็ธรรมดาบ่ชอบเฮิงไปก็สิชอบคือกันนั่นล่ะคือเก่านะคะ โอ้ดีใจนำอีหล่าหลายๆอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายๆนะคะนี่ล่ะคนมีบุญนะคะไผก็ฮักไผก็แพงนะไผก็จะเฮ็ดให้ไผก็จะมาเฮ็ดให้คนฮักอีหล่าหลายๆดีใจอีหล่าเอ้ยทำความดีไว้เด้อนะรักษาความดีของอีหล่าไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ที่ปอแดงพามาชมก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจกับปอแดง ชาแนล เด้อค่ะทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะทุกท่าน ขอบคุณหลายค่ะทุกท่านนะคะผ้าม่านงามเนาะค่ะทุกท่านนะ งามงามสวยสวยมากๆค่ะสีแบบนี้ปอแดงก็ชอบคือกันนะคะทุกท่านสวยเนาะค่ะสวยสวยขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ